สวัสดีครับผมวันนี้ก็พามาใส่บ่วงหนูเช่นเคยครับ ไม่ก็ ใกล้ๆที่เดิมครับแต่มันก็ไม่ใกล้เท่าไหร่คนละฝั่งกันอยู่ฝั่งนู้นที่ที่เดิมที่ผมดักกันนะ ผมเลยลองขับรถมาดูฝั่งนี้ครับ ตอนแรกยังไม่ค่อยมีหนูลงครับมาขับเข้ามาเนี่ย ทางที่เข้ามาแถบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่เออทางที่เข้ามาเนี่ย มันมีคุยนู่ครับพอมีคุยพอมีทางอยู่นะแต่ผมยังไม่ดักเพราะมันเป็นตำทางยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกกลัวครับ <laughs> กลัวโดนสร้อยครับผมจะหาไส้แบบเนี่ยครับทำของเล็กๆตำไอ้เนี่ย ตำคะนาเล็กๆเข้าไปข้างในครับผมคะนาแบบเข้าไปข้างในหน่อยคะนาสูงข้างในหน่อยนะครับ โอ้แต่ไม่รู้จะโดนหมาเปล่าครับท่านผู้ชม มีหมาอยู่ปู้นะมองเห็นไกลๆลิบๆครับ เฮ้ย เอาครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกัน ท่านผู้ชมครับนู่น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  ดูเอาครับท่านผู้ชม นู่น จ้องจะมาป่วนเรานะครับนู่นดูเอาดูเอา โอ้โห ดูที่ ไม่รู้ว่าคืนนี้เป็นไงครับท่านผู้ชม ต้องรอลุ้นกันจะโดน จะโดนไอ้เสื้อลายเล่นหรือเปล่านะครับ <laughs> เดี๋ยวรู้กันครับผม ผมก็ใส่เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมใส่ตรงนี้ไว้สี่ห้าคันนะชายทางนะ บ่วงเลือกครับก็เลยมาใส่ดู นี่ครับมันมีรูอยู่ตรงนี้นะครับนี่รูนู่นะ คุยนู่อยู่ตรงนี้ครับ ผมก็ใส่ไว้เลยนะครับทางแบบนี้ครับ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะครับผม รอลุ้นกัน นี่ครับ อย่างกระถางรถไฟเลยครับ <laughs> เดี๋ยวรู้ครับผม พรุ่งนี้เช้าทีเดียวรอบเดียวครับ ถ้าไม่โดนหมาเล่นก่อนนะครับ น่าจะพอได้ตัวนะท่านผู้ชมถ้าไม่โดนหมานะ แต่หมาก็เยอะเหลือเกินนะครับ เอาครับผมเดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้เช้าเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไม่แน่ผมจะมาแต่มืดเลย มาเช้ามืดเลย สวัสดียามเช้าอีกครั้งครับผมก็พามายามบวงหนูครับ วันนี้ว่าจะมาเช้ามืดนะมาไม่ทันเช้ามืดนะครับ <laughs> มาถึงก็สว่างนะ ก็ลุ้นกันครับเช้านี้จะเป็นยังไงครับผม ก็เมื่อวานก็อย่างที่เห็นครับผม ก็เจอเจ้าถิ่นครับเมื่อวาน เจอเจ้าถิ่นตั้งแต่ยังยังดักไม่เสร็จเลยนะ เจ้าของพื้นที่ครับผม ไม่รู้จะเสร็จเจ้าของพื้นที่หมดหรือเปล่านะครับนู่ถ้าติดนะ ตรงนี้ยังไม่มีติดเลยนะครับเนี่ยคันตั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ต้องเข้าไปลุ้นข้างในกันแล้วล่ะครับว่าจะมีหรือเปล่า ติดก็จะโดนเจ้าถิ่นเล่นหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับ ผู้ชมครับผม คันนิ่งๆนี่มีตัวนะครับนี่ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม คันนี้ไม่ชนครับ ใส่ไว้คู่ครับดักหัวดักท้ายครับเรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม แต้มแรกมาแล้ว ดูแล้วติดตัวห่างๆแน่ครับท่านผู้ชม นี่มีพันหญ้าโดนอะไรเล่นไปหรือเปล่านะคันข้างหน้าคันนี้ไม่ติดครับผมล้อมไว้ครับมันมีรูนี่ อุ้ย โอ้โหท่านผู้ชมครับ ติดหนูพุกครับนี่ หุย หนูพุกเฮ้ย หนูพุกครับโอ้ ฟุกฟุก ลอยมาคุยรูตรงนี้ครับ อืมได้หนูพุกเลย แจ๋วครับผมโอ้แจ๋วแจ๋ว โอ้โห เรียบร้อยครับนี่ ลักษณะนี้มาไม่กวนนะครับผม แน่นอนครับเข้าคอเลยนะท่านผู้ชมติดเข้าคอครับ โอ้วางบ่วงได้แน่นอนครับผม อุ้ยข้างหน้าคันนู้นติดอีกนี่ว่าท่านผู้ชม คันนั้นติดคู่หรือเปล่าเอ่ย เฮ้ย คู่ไหม นี่ตัวหนึ่ง แต่คันนี้อยู่ไหมเอ่ยอ้าวคันนี้อยู่ครับนี่ นี่คันหนึ่ง นี่คันหนึ่งท่านผู้ชมโอ้โห มาแล้วครับ <laughs> ผลงานเริ่มทีแล้วครับท่านผู้ชมนี่ โอ้เรียบร้อยครับ นี่สวยงาม สวยงามครับผมอย่างนี้เขาเรียกติดยกครัวเลยครับผม เฮ้ยต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว สงสัยมากไม่กวนครับเช้านี้ นี่มีรูตรงนี้ผมซ้อนไว้เรียบร้อยครับ ง่ายท้องเลย นี่ รูตรงนี้นะครับนี่ ปากรูโดนที่ครับโธ่ จะไปไหนเสีย ดักสามคันนะครับได้ตัวหนึ่งก็โอเคนะครับ ก็ใส่ห่างๆนะครับไม่ที่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม รอยนู่นเพิ่งจะเริ่มย้ายมาเยอะนะครับเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยมะมาขุดรูเห็นปะ รูเพิ่งขุดใหม่ๆนะครับ รอยเพิ่งขุดแถวๆนี้ อ๋อข้างหน้าโดนนะหนึ่งนะ ท่านผู้ชมพุบพุบพุบอยู่ นี่เป็นไง โดนดิครับโดน โดนไหมโดนโดนเรียบร้อยครับนี่ นี่ครับผมหนึ่งแต้มสวยงามไป ตรงนี้เป็นไงครับปากรู นี่ครับเป็นขุยอุดส่วนใหญ่ครับ นู่ตัวเมียนะครับยังไม่ออก ยังไม่ได้เวลาเข้านะครับ โดนอีกแล้วพันหญ้าเรียบร้อยครับติดตายเลย ท่านผู้ชมป๊อด ติดตาย สวยงาม ก็มีแต้มให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับแต้มห่างๆ ผมนี้ชนอยู่นะบ่วงลอยขึ้นมาเลย มีแต้มให้ชมอยู่ห่างๆครับท่านผู้ชม ก็ไม่ถึงกับติดดีครับแต่ก็พอได้ครับ ความมั่นพอมีครับผม นี่ปากรูนะครับผมใส่ไว้เนี่ยเห็นไหม ไม่โดนนะครับชนครับชนกระจาย ไปติดคันนี้ครับผมนี่ เรียบร้อยครับ เจอรูใส่ซ้อนซ่องอยู่แล้ว นี่ครับหนึ่งแต้มนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะมีหรือเปล่าน่าจะหลุดโค้งไปทางนู้นนะนะ แถบนี้น่าจะหมดแล้วท่านผู้ชม เออท่านผู้ชมครับ ตายครับผมปากรูอีกเหมือนเดิมครับผม นู่นครับรูนู่นอยู่ตรงนู้นครับผม ท่านผู้ชมตัวอยู่ตรงนี้เฮ้เรียบร้อย นี่ครับ <laughs> ดักหัวดักท้ายไว้เรียบร้อยครับ ข้างหน้านี่ก็น่าจะมีผลงานอีกหน่อยครับผม เนี่ยผมดักแค่สุดต้นกกนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาข้างหลัง เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ใส่ไปไล่คันเลยตรงนี้เป็นแถวเลย น่าจะโดนตัวหนึ่งนะท่านผู้ชม เพราะมีรูอยู่ตรงนี้ไง นี่ไงโดนตัวหนึ่ง คันล้มๆเรียบร้อย หนึ่งแต้ม สวยงาม ดูที่ข้างหน้าเป็นไงเอ่ย เดี๋ยวไปชมใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับผมใส่ไว้ตรงนี้คันหนึ่งไม่รู้หายไปตรงไหนนะ ไม่รู้หายไปไหนครับ หาไม่เจอเลย ใส่ไว้ตรงนี้นะคันหนึ่ง ไม่รู้หายไปไหน <laughs> หาไม่เจอครับ ลุ้นข้างหน้าอีก คันหนึ่ง มีตัวติดไหมเอ่ย คันสุดท้ายตรงนี้น่าจะติดนะตรงนี้มั่นใจมากเพราะปากรูครับท่านผู้ชม อ่าชนครับไม่ติดครับผม เอาครับผมเดี๋ยวย้อนกลับไปตรงนู้นเลย กลับมาแนวนี้กันต่อ ท่านผู้ชม นี่ครับเดี๋ยววนกลับกันเลย มีติดนะโอ้ เรียบร้อยครับพันย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับนี่ ตรงนี้มีไหมเอ่ย ตรงนี้ไม่น่าจะมี น่าจะไปมีคันตัดเข้านู้นเลยนะครับท่านผู้ชม มีรอยไหมรูอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย รูนู่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่ผมใส่ไว้นี่คันหนึ่ง ไม่ชน ใส่ไปข้างหน้านู่นโดนครับ นี่คันนี้โดน เรียบร้อยครับผม นี่ สวยงาม ข้างหน้ามีโดนแล้วครับ ไม่โดนมาไล่คันแล้วเพิ่งจะโดนเนี่ยท่านผู้ชม นี่ เรียบร้อยครับ นี่ สวยงามสวยงาม นี่ตรงมานี่ก็ห่างๆแล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็เลือกข้างหน้าอีกตรงนู้นน่ะช่วงไปวนเยอะหน่อยช่วงนั้น เดี๋ยวลุ้นตรงนี้หน่อยครับไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เฮ้ยท่านผู้ชมเข้ามาก็โดนแล้วครับนี่ครับหนึ่งแต้ม เรียบร้อยแค่ตรงนี้เองนะเนี่ยตัดเข้ามาตรงนี้เองครับท่านผู้ชม อืม ตัวสวยนะครับตัวสวยตัวดี คันนี้ปกติครับเดี๋ยวลุ้นยาวๆไปเลยครับท่านผู้ชม เพราะมันมีไม่กี่คันเอง เฮ้ยคันนี้เอียงๆเป็นไงเอ่ยโดนไหม โดนนี่ครับนี่ เอียงเอียงก็โดนนี่ครับนี่ท่านผู้ชม ถ่ายให้ชมจะๆเลยเดี๋ยวจะหาว่าโม้ครับผม คันไหนติดก็ติดนะครับคันไหนไม่ติดก็คือไม่ติด ส่วนมากจะถ่ายให้ชมเฉพาะคันที่ติดนะครับท่านผู้ชม คันนี้ชนครับแต่ไม่ติด ข้างหน้าอีกสองคันนะครับอ่ะไปดูกันชัดๆเลยดีกว่า ว่าติดหรือเปล่า สองคันหรือสามคันนี้แหละท่านผู้ชม แต่มองเห็นธงแค่สองนะครับ ไม่โดนนะครับ ไม่โดนครับผม โอเคครับไม่โดนนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นข้างหน้าต่อนะครับผม ข้างหน้าเหมือนจะมีตัวติดหรือเปล่า พันๆอยู่ครับนี่เรียบร้อยครับบอกแล้วเหมือนจะมีตัวติด พันๆครับเรียบร้อยเลย ตัวสวยซะด้วย ข้างหน้ามีติดอยู่นะนั่นนะโดดดิ้งๆอยู่นั่นท่านผู้ชม นี่ครับเรียบร้อย เอาครับลุ้นกันต่อครับผม นู่นข้างหน้านู่นมีติดอีกแล้วครับขันยกๆอีกแล้วท่านผู้ชม เอ้า เกือบเดินเลยท่านผู้ชมมองไม่เห็น โอ้โห ติดมาอีกหนึ่งแต้มครับนี่ โอ้มองไม่เห็น <laughs> นี่อีกหนึ่งแต้มครับ ผลงานโดยรวม ตัวสวยนะตัวนี้ สวยงาม ใส่หัวท้ายเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่หนึ่งแต้ม โดนดิครับ ตรงนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วครับผมเนี่ยเหลือแปลงเนี้ยแปลงเล็กแปลงสุดท้ายแล้วหมดแล้วครับเหลือน้อยเดียว ก็ผลงานวันนี้ก็พอใช้ได้นะครับไม่ถึงกับดีก็พอใช้ได้อยู่ถือว่าหมั่นอยู่ครับ มีคันล้มอีกแล้วครับท่านผู้ชม ข้างหน้ามีคันล้มมีตัวอยู่หรือเปล่าเอ่ย อ้าวเรียบร้อยครับผม นี่คันล้มครับ ไม่รอด เป็นไงข้างหน้าสามคันดักไว้เลยครับ มีคุยอยู่ตรงนี้นะครับนี่คุยหนู นี่โดนสิครับ หนึ่งแต้ม สามคันได้หนึ่งแต้มอีกเช่นเคยครับ ขันยากนี่ก็เรียบร้อยสิครับ หนึ่งแต้มสวยงามไป ได้แต้มเรื่อยๆครับผมวันนี้ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนเดิมแล้วครับ สองสามคัน ตรงนี้ไม่มีผลงานครับสองสามคันตรงนี้เอ้ย ไหนสองสามคันแถบนี้ไม่มีแต่แถบนี้มีครับท่านผู้ชม นี่ โอ้โห แม่ มองข้ามไปได้ไงครับนี่ครับผม มองข้ามไปได้ไงเรียบร้อยครับตัวนี้ เอาครับเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ ป๊าป๊าป๊าตัวอยู่ไหมเอ่ย อยู่อยู่อยู่ โอ้โห นี่ เรียบร้อยครับ แต้มห่างๆครับท่านผู้ชมตรงนี้ แต่ก็ถือว่าได้ตัวนะติดดีด้วย แต้มห่างๆแต่ก็ถือว่าติดดีพอได้อยู่ครับ คันนี้เป็นไงเอ่ยคันนี้เงียบ เอาครับเดี๋ยวเข้าคันกลางแล้วก็หมดแล้วนะ ตรงไปห้ารถก็หมดแล้วครับท่านผู้ชม สรุปผลงานครับเช้านี้ครับผม ก็เก็บรอบเดียวครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ครับแต่ก็ยังพอได้แต้มอยู่ครับผม ผลงานครับ ได้หนูพุกใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผม ก็พอได้อยู่ครับพออยู่พอกินครับผมไม่มากไม่มายครับเช้านี้ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าผมนะผมว่าผมจะเข้าไปข้างในนู้นอีกหน่อยนะจะลองดูข้างท้ายนู้นเลยนะครับ ก็ดีครับวันนี้เจ้าถิ่นไม่กวนนะครับท่านผู้ชม เจ้าถิ่นไม่กวนนะครับเจอเจ้าถิ่นตอนดักครับแต่ ตอนคืนนี้ตอนกลางคืนตอนเช้าเจ้าถิ่นไม่กวนครับโชคดีครับผม ก็ถือว่าหม่านครับผม ก็ถือว่าพอได้อยู่นะไม่หม่านเท่าไหร่แต่ก็พอหม่านครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกเหมือนเดิมนะครับผม ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามและรับชมครับผมสวัสดีครับ